พ่อยะ
อยากอยากอย่างน้ำลาลานี่มีแคนสิลาก็ร้องได้เด้มีแต่แคนสิลาก็ร้อง
ถามลูกสาวว่าถ้าติดต่องานติดต่อได้ปีไหน
อ่า
เออที่ไปหกเจ็ดหกแปดหกเก้ายังรู้อีกแม่นบ่
จ้า
เออเขาก็บอกไปตามปีที่พี่น้องให้การต้อนรับมาเขาที่เขาทางไปเชียงเฮา
แอน
จ้ะ เมื่อหนึ่งนั่นผู้ใดไปตีสายหลุดผู้
เอ๊ะ
เออตีสายหลุดเอาพอน้อยที่ไหนผู้ยาว
บ่มีเมียแต่จะไปหาเตะสายเลย บ่เงาสิเงานี่สาย ก็อาจจะแจ้งที่ละพี่น้องนะเปิดฤดูกาลใหม่อาจจะจุดจ้าฮะแน่แน่เป็นเรื่องปกติขอโทษขออภัยพี่น้อง
ปีนี้ใส่คอนไว้มาเหมือนถึงเจ็ดสิบชีวิต
ปีเนี่ย
แม่นแต่คอนไว้นี่
ทุกทุกปีก็
ให้เราบอกกันเอง
สี่สิบห้าสิบ
ยังเครียดอีกพอ
ใช่อัน อยู่ไกล เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปทุกทีทิ้งพี่ให้โศกอะไรแต๋วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย พี่หลงรักแต๋วมานานเห็นใจพี่เถิดตะบานอย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถิดนะที่รักอย่าช้านักที่สามเชยแต๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต๋วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนาควันพี่ แต๋วผิดที่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ มาคือซุ่มเห็นงานอยู่อบตเนาะ เวลาเปิดงานแล้วเพิ่นก็ร้องเพลงแหม เชิญเลยครับท่านนายก กลับคืนบ้านนาเถิดนาควันพี่ แล้วผิดที่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดี พี่แหลมยังต้องการ เปิดผ่านไปจ้างจากท่านนายกสอบตก
อบตสอบตก
ที่
เออเพิ่นมีเพลงเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นอยู่
อบต แมนบ่
ขาหมูน้อยสองตัวได้สองคะแนน
มักเพลงหน้าแหลม
ฮะ
มักเพลงนั่นมักมัก
เพลงไหน
เวลาเพิ่นไปให้ปัก
หลากหลายอย่างหลายแนว
จักอีซื้อเอาตัวใดเด้อบ่
นะ
ยุ่งละกูบัด
แม่หยังอีก
แค่ตัวเพิ่น
เอาไปให้ลูกสาวเอาเนี่ยคือขายบัตรออนไลน์ได้เท่า
โอ้
เอายังสิตีเป็นเลขเป็นหยังไปกันอยู่ดิใส่เหล่าวังนึงกันน่ะ
เพิ่นบ่ได้ตี
นี่จังสิผู้ใดเห็นลูกสาวข่อยเนี่ยผู้ใดผู้ใดมาก <laughs> ลูกสาวข่อยนี่มันก็รู้เลี้ยงรู้เล่าอย่างไรเนี่ยเอา
เฮ็ดหยังห้าสองเนี่ย
ย่างออกเนี่ย
ค่ะเพิ่นบ่ปากไม่ใช่นี่ก็เลย
เพราะฉะนั้นพองานพอไป
เนี่ยเบิ้งพี่น้องเมื่อนี้กะระบบ จอนะครับกะเต็มร้อยนะครับ ผมบ่มีความล่าช้านะพี่น้อง
ส่งมอบความสุขกันบนเวทีครับทีมงานกันมันแกละเอนเตอร์เทนเมนต์แกละหลุดโลก ร่วมกับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย กับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย ดังไกลทั่วโลกกับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
มาพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ลบกันเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาครับ
หมอลำเริ่มแล้วเด้อพี่น้องหมอลำเริ่มแล้วเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ มาให้กำลังแรงใจหมอลำเด้อครับเด้อ
สาวจักรพรรดิสวัสดีครับพี่น้องครับ
ได้ครับเดี๋ยวพัก
มีน้องอยู่เคียงเห็นโรงเรียนเคียงคุณทุกทีดูก็มีความสุขอยู่บนตาต้นต้นก็อายแสนอายยังอ้อยที่ค่อยแต่น้องคนนั้นเสือเดือนมีเราละไม่มีน้องอยู่ก็เหมือนกับบัวละไม่มีหมดทุกหัวใจมันเต้นตามตุ้มทุกวันวันรุ่งกว่าขาแต่เดือนคนเกินเกินไปคอยกันคือเขาไม่ใช่น้ำเศร้าน้ำเจ้าประจาของฟางสองเราเคยลังเปิดรับฟังฟังเสียงหลังน้ำพิงพระเอกเขาบอกรักจริงทำไมน้องทิ้งไม่จะอายใจตาน้องหอมแก้มอ้อยตาจะหวานนางอ้อยใช้ม้อยหัวขาน้องใจพ่อพ้นล้อไว้ว่ากระทำนักเศร้าน้ำเจ้าจะเกินนั่งสะอื้นกอดเขาก็อ้อยใจร้อยเดือนกระเดืองเหมือนคนป่า นักพาเดินยังวัดต่ำถึงเดือนลาลาลาเพียงตัวยาวแต่มีน้องเดินสองพี่เดินสามไม่มีข่าวข่าวลมหนาวพัดโชยบุยโบพี่เองนั่งสู้อยู่บนคณาสาวเดินเจ้าไปไม่มาบางครั้งน้ำตาพี่เองไหลนองสายลมตามเลี้ยวเดือนไทยหัวใจเจ้าวิวเออวิวต่อลมไปไปลมลมตามทางไปสนายเด้สาวเดินกระดังหมุนลมต่อเดี๋ยวมองลมย้อนไปกินกินไปเหมือนใจลองเดินลมป่าไปมาลมเวียนหัวใจเจ้าเวียนหัวใจต้องลงเพราะรักผมเมื่อตอนเดินก้าวไม่ตอนลำบากทำไรไถนาสาวเดินกันไปลำเล่าจะออกพรรษาเรียนเสียงเสียงแขนแขนแม่น้ำพี่ชายใจพ้นจะพ้นกันมาเพราะ
ท่าแต่สาวทุกแก่เจ้าหนาวรวมตัวเย็นตามมือสาวเดือนกระดับเดือนเดินมาวันวานพี่ได้ยินข่าวเดือนน้องเจ้าอยู่สุขสำราญมีแฟนเป็นผู้จัดการอยู่แถวโรงคานยัดพระประแดงเสียงไอ้น้อยว่าใจตอนเดือนจะพักลงพอเราต้องโบเราเราตัวบ้าเขาเจ้านุ่มตุ้มนอนน้ำตาน้ำไหลไปอยู่ไปพ้นกันความมรณะคืออดีตพระเจ้าใจเปลี่ยนชีวิตเส้นทางไปเดินสา
นี่ครับอ่าแอดมินของ สวัสดีครับผมแอดมิน บ้านฮัก ฟ้าใสเนี่ยพี่น้อง แต่แล้วให้เดี๋ยวให้มาให้มาเบิ้งบรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศมองขายตั๋วนะครับผม นี่ครับ พ่อนนท์นะครับเนี่ยโอ้สุดยอดครับผม
ใจไปบ้ามาจะไม่ไหวยังไรมาไม่อายใจนอกลูกหัวเดินควงกับใครนะพี่ดูสิมองเอามองเอาเดินควงใจแทนกับเราไม่รักกับเราก็บอกทำไม หัวใจน้องนี้สะเทือนแต่รักคนเดิมเรามามองทำไม เอ็นรักมาไหนไหนชอบอกชอบใจเชิญได้ทุกวัน ใครกันโน่นนั่นสิน้องก็มองพวกเรายิ่งว่ามองได้ไม่กระพริบลูกตามแต่ใจจริงๆนะ เราเรา น้องจะแล้วมันนั่งนิ่งโยนตู้ไปก่อนก่อนนอนสักได้สองใช้ว่าใช้ได้แน่แล้วมาก่อนบอก
นะครับพี่น้องกับบรรยากาศก็เริ่มแล้วนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมแสงสีเสียง
บอกว่าไง
ยิ่งใหญ่อลังการนะครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศนะพี่น้องครับ
เยอะ สำคัญ สีมา เยอะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจนะคะ ค่ะ
คลิปนี้ไว้สักนี้นะพี่น้องคลิปหน้าว่ากันไหม ให้พี่น้องมีความสุข ความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับผม